ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่
อืม ดอกใหญ่มากเลย
ก็เด็ด เด็ดอันใหญ่ก่อน ข้างบนเราเก็บไว้ก่อนได้ อืม ร่วงแล้ว สวย อันนี้เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ซูดาน
โซดาน
ซูดาน
ซูดาน กระเจี๊ยบพันธุ์ซูดาน
เนี่ยอันนี้ล้มเลย
โอ้ยหลายกอมากเลยอ่ะ
ถ้าเวลามันเยอะๆเนี่ยเราสามารถตัดตัดเป็นทั้งกิ่งนี่เลยได้ตัดนี้ออกไปเลยเราไปเด็ด ที่บ้านในร่ม
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ถ้าน้อยๆเราก็เด็ดเป็นเป็นดอกๆได้ เนี่ยอันนี้ดกมาก อันนี้พอดีโรยโรยไปหลุมละห้าเม็ด มันก็เลย
<laughs> มันก็เลยล้มเลย
ล้มระเนระนาดเพราะมัน
เบียดกันล้ม
ใช่ค่ะ
โอ้ย เยอะมากเลยอ่ะกอนี้
ดอกใหญ่มาก เนี่ยพันธุ์ซูดานดอกใหญ่มาก ต้นเดียวก็ เป็นร้อยดอกกิ่งนึงก็
แล้วถ้ามันเยอะๆอย่างนี้เราเด็ดมากินไม่ทันแล้วมันที่เหลือมันเป็นไรไหมคะ
เราเอามาตากแห้งตกเป็นเป็น
อ๋อ
ตากแห้ง
เก็บมาตากแห้ง
ใช่ ตากแห้งตอนนี้เขาขายเขาขายกันเขาตากเจ็ดวัน เนี่ย
ดอกใหญ่
เจ็ดวัน แล้วเขามาขายกิโลละประมาณสามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
แค่ แค่ต้นเดียวก็ เยอะแล้วเนี่ย
เนอะ
เยอะแยะไปหมด ดอก มาก
อืม
ใหญ่มาก
ไม่ต้องรดน้ำมากใช่ไหมนะกระเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า อุ๊ยหักเลย <laughs> แต่ทั้งยอดได้
เอามาทั้งกิ่งเลย
ใช่
หักแล้วเอามาทั้งกิ่งเลย อันนี้ไปทำดอกไม้ที่แห้งๆแล้ว
ใช่ ใช่เขาไปทำดอกไม้ประดิษฐ์แล้วเมล็ดมันอ่ะเขาไปสกัดเป็นน้ำมัน
อ๋อ
แล้วก็เมล็ดเราก็สามารถ ขายขายได้เป็นเมล็ดพันธุ์
เป็นเมล็ดพันธุ์ได้อีกด้วย
ใช่ เราก็ไว้ปลูกในในคราวต่อไปแล้วก็เอามาถ้ามีเยอะๆแล้วก็มาขาย ขายเมล็ดพันธุ์ ไม่ไม่ต้องรดน้ำมันอ่ะแต่ต้องปลูกช่วงแบบช่วงฝน
แล้วอย่างถ้ากิ่งไหนเราเก็บดอกไปแล้วมันจะตายไปไหมอะนะ
มันจะตายมันเป็น มันจะตายเป็นเหมือนพืชล้มลุกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็เหมือนกับปลูกทีนึงแล้วก็เก็บทีนึงแล้วก็ค่อยปลูกใหม่
ใช่ โอ้ยเยอะ
ก็ ปลูกทีนึงก็คือเก็บเอาไว้
มาก
ก็ตากแห้งแล้วก็เก็บไว้กินได้ทั้งปีอย่างนี้เนาะแล้วพอถึงหน้าก็ค่อยปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง
ๆก็ เขาบอกให้ปลูกช่วงก่อนฝนน่ะจะดี
ปลูกช่วงก่อนฝน
ใช่
เลือกยังไงว่าต้องเด็ดอันไหนก่อน
ก็เด็ดตั้งแต่ ดอกล่างๆไปก่อนจ้ะ
จ้ะ ดอกล่างๆจะเป็นดอกแก่
ใช่จ้ะ
นี่อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ดอกเล็ก
อันนี้ดอกดอกล่างแต่ว่าเล็ก
เล็ก <laughs>
แต่มันจะแก่กว่าดอกบน ดอกบนมันจะเป็นดอก ดอกแตกดอกใหม่
ดอกบนเราก็เก็บไว้ก่อนมันยังเล็กอยู่
จ้ะ ดอกบนเราก็รอให้มันโตก่อนเนาะ ให้มันใหญ่
มีบุ้งด้วยถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่โดนบุ้ง
โอ้ยมีบุ้งด้วย
<laughs> ธรรมชาติไม่มีไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ให้มันโตธรรมชาติ
เนี่ยดอกล่าง
ใช่ร่างมันใหญ่ เด็ดไล่ไป อันนี้ดอกเล็กก็เราเก็บกันไว้ก่อนยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องเก็บมัน
อืม
แต่ถ้ามันออกเยอะๆเราก็ ตัดทั้งกิ่งล่างนี้เลย
จ้ะ
ทีเดียว บง <chuckles>
<laughs>